เสียงสวดมนต์ฟังชัดแก้วกล้าร่าเริงอาบน้ำชาใจภูมิใจกับตัวเองไหม วันนี้ได้สวดธรรมจักรเต็มปากเต็มคำ ได้สวดบทชัยมงคลเพื่อเป็นมงคลแก่ตัวเองหลังจากสวดมนต์เสร็จก็อาราธนามงคลสูตรการไม่คบคนพาล เนี่ยเราทั้งหลายตอนนี้ ตั้งอกตั้งใจเป็นคนดีศีลงามตามรอยของพระศาสดา การไม่คบคนพาลเราก็ได้ทำแล้วมงคลข้อนี้เกิดขึ้นแล้วเอาสาธุให้ตัวเองหน่อย การคบหาสมาคมกับบัณฑิต บัณฑิตคือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ได้ทรงแสดงธรรมเอาไว้บอกกล่าวพระเล่าการถึงสาวกสืบสานพระพุทธศาสนาสืบต่อมาจนถึงเราทั้งหลาย บุคคลฉลาดชาติบัณฑิตย่อมคิดหาโอกาสทำบุญอยู่เสมอวันนี้แม่น้องนิชาพนันพาทุกญาติได้มาสร้างกุศลโดยถือเอาเหตุ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ถือว่าเราทั้งหลายได้เป็นบัณฑิตและอนุโมทนากับตัวเองด้วย มงคลที่สองเกิดขึ้นแล้วบูชาบุคคลที่ควรบูชา เราทั้งหลายเมื่อกี้เรากราบใครกราบพระพุทธเจ้าใช่ไหมกราบพระธรรมกราบพระสงฆ์องค์อรหันต์ทั้งหลาย ถึงครูบาอาจารย์บิดามารดาด้วยมงคลข้อนี้ก็เกิดขึ้นแล้วแก่เราทั้งหลายอนุโมทนา นี่แหละเป็นอุดมมงคลคือเหตุให้ท่านทั้งหลายได้ถึงความเจริญ การได้อยู่ในประเทศอันสมควรอยู่ในถิ่นฐานอันสมควรก็ประเทศนี้แหละประเทศไทยพุทธศาสนาวัดป่าโนนคำสมบัตินี่คือแหล่งบุญใหญ่ที่ให้ท่านทั้งหลายไปตักไปตวงอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเปรียบเสมือนน้ำในทะเลจะตวงว่ากี่ลิตรกี่ลิตรจะตักทั้งวันก็ไม่มีวันหมดบุญใหญ่เพื่อก็เหมือนกันให้ทุกท่านได้ไปตักไปตวงเอาประเทศที่สมควรเราก็ได้แล้วอนุโมทนาหน่อย หลายข้อเลยการได้ทำบุญไว้โดยปางก่อนก็ตัวเรานี่แหละถ้าบุญเก่าไม่ส่งเรามาไม่ได้เกิดเป็นคนหรอกเราเป็นคนมีศรัทธาพบพระพุทธศาสนาเราก็ได้ทำไปแล้วอนุโมทนา การตั้งตนไว้โดยชอบธรรมนี่ไงเรามาปฏิบัติธรรมนั่นในค่ำคืนนี้เรามาสวดพระธรรมเรามาปฏิบัติธรรมและก็มาฟังธรรมด้วยอนุโมทนามงคลข้อนี้เกิดแก่ท่านแล้ว นี่เป็นอุดมมงคลนี่คือเหตุให้ถึงความเจริญเราได้มาสร้างเหตุแห่งความเจริญแล้วการเป็นผู้ได้สดับรับฟังมากนั่งฟังอยู่ได้ไงฟังมากๆฟังพระธรรมจากพระคุณเจ้าสวดตั้งนานเป็นชั่วโมงยังมานั่งฟังอีกอนุโมทนามงคลข้อนี้เพียรมาเกิดแก่ท่านเถิด การมีศิลปะการมีวินัยที่ได้ศึกษาดีแล้วเราทั้งหลายมีระเบียบมีวินัยเห็นไหมนั่งตรงเป็นแถวเลยไม่เป็นอาสอนตรงดิ่งตรงแถวตรงมากๆเลยนะอนุโมทนาเรามีวินัยมาถึงเราก็กราบพระอ่ากราบพระคุณเจ้ากราบพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์หลังจากสวดมนต์เสร็จเราก็มีวินัยกราบพระคุณเจ้า ที่พาเราสวดมนต์ธรรมะกลับเอาบุญกับท่านพระคุณเจ้านั้นก็ถือว่ามงคลข้อนี้เกิดขึ้นแก่เราเราได้ปฏิบัติและอนุโมทนา การมีวาจาที่กล่าวดีแล้วสุดยอดเลยวาจาที่กล่าวดีดีที่สุดคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าวันนี้เราเอาการน้อยๆเอาวาจาของเรามาสวดมาสาธยายมากล่าว ซึ่งพระธรรมคำสอนมาสาธยายก็เรียกว่าวาจาที่กล่าวดีและคือกล่าวในพระธรรมสาธุการหน่อย อันนี้เป็นเหตุให้ถึงความเจริญเป็นมงคลอันอุดมสูงสุดการบำรุงเลี้ยงดูมารดาบิดาท่านทั้งหลายมีความกตัญญูกตเวคุณแม้ท่านจะจากไปแล้วยังจะอุทิศบุญให้สู่บุญให้พรุ่งนี้จะมีการทำบุญอุทิศส่งไปถึงบิดามารดาผู้ล้มหายตายจากไปแม้มีชีวิตอยู่เราก็ดูแลท่านอนุโมทนากับลูกที่กตัญญูทุกๆคน การสงเคราะห์บุตรและภรรยานะอันนี้พระคงไม่ได้ทำนะเป็นหน้าที่ของพ่อลุงแหลมพ่อโยมทุกๆคนเพราะนั้นนะสงเคราะห์บุตรด้วยให้การเล่าเรียนให้การศึกษาสูงส่งยิ่งกว่าเราเราจบแค่สูงเรายินดีจะส่งลูกให้สูงส่งยิ่งขึ้นอนุเคราะห์ด้วยปัจจัยสี่ปรารถนาสิ่งใดเป็นใจเป็นข้อประกอบด้วยทางวิชาอยู่ในขอบเขตให้ลูกจะปรารถนาเยอะพ่อก็สงเคราะห์ให้บุตรภรรยาให้เครื่องแต่งตัวให้คำสรรเสริญว่าเธอที่ดีจังนะปรารถนาซื้อเครื่องแต่งตัวให้เล็กน้อยดี น้ำจิตน้ำใจเอื้อเฟื้อเกื้อกูลต่อกันแล้วก็อนุเคราะห์สงเคราะห์และอนุโมทนา การเป็นผู้ไม่ทำงานข้างค้างจัดสรรด้วยดีขยันขันแข็งพ่อแม่พี่น้องจัดสรรงานทางโลกน้อมเข้าสู่ทางธรรมแล้วยังมาเป็นกระทำอีกอนุโมทนาทุกทุกท่าน นี่คืออุดมมงคลนี่คือเหตุให้ท่านทั้งหลายได้ถึงความเจริญการให้ทานการประพฤติธรรมตอนนี้เราประพฤติธรรมเมื่อเช้าเราให้ทานใส่บาตรทำบุญนะพระคุณเจ้าอยู่ที่วัดหนึ่งรูปพระอาจารย์ไปกิจนิมนต์กลัวจะไม่มีใครไปใส่บาตรแจ้งข่าวมาทางเรามุนีพระอาจารย์สังฆวัดเด้อบิณฑบาตจันจังหันเดี๋ยวสันจำได้ว่ากลับมา อุดมสมบูรณ์พระอาจารย์เทียบเลยอนุโมทนาญาติโยมครับสมบัติน้ำใจดีมากศรัทธาดีมากอนุโมทนา การให้ทานการประพฤติธรรมนะ ปีใหม่สิ้นปีสามสิบ สามสิบเอ็ดทุกๆปีแม่น้องนิชาพาพี่น้องมาประพฤติธรรมและจะให้ทานกองบุญใหญ่กองทานใหญ่ในพรุ่งนี้การอนุเคราะห์สงเคราะห์วงญาติด้วยความเอื้อเฟื้อนี่แหละ พอมีจตุปัจจัยรวบรวมพี่น้องมาให้ทานมาทำบุญมาสวดมนต์ปฏิบัติธรรมนี่คือการอนุเคราะห์การสงเคราะห์ที่เป็นประโยชน์สูงสุดพี่น้องก็ได้บุญเราก็ได้บุญได้เกื้อกูลพระพุทธศาสนาด้วยพวกนี้เก้ารูปพระสงฆ์ดังรูปของพระศาสดาจะมารับทักษิณาทานมาสวดพุทธมนต์เป็นมงคลแก่เราทั้งหลายอนุโมทนา การทำงานทั้งหลายไม่มีโทษสุจริตหน้าที่การงานเราก็ได้ทำได้เทียนแล้วสาธุการหน่อย อันนี้คืออุดมมงคลคือเหตุให้ความเจริญการงดเว้นจากบาปเราทั้งหลายงดแล้วเว้นแล้วแถมมาสร้างบุญสร้างกุศลอีกอนุโมทนา การไม่ดื่มสุราเมรัยไม่มีเลยวันนี้มีแต่บุญล้วนๆความหมายคือเราไม่ดื่มสุราเรามาดื่มน้ำเปล่าเรามาดื่มน้ำส้มน้ำหวานจึงเป็นประโยชน์ต่อร่างกายขออนุโมทนาบุญ การไม่ประมาทในธรรมทั้งหลายเราไม่ประมาทในทานทุกท่านทุกคนเราให้ทานดีแล้วทำบุญมาดีแล้วอนุโมทนา ไม่ประมาทในทานไม่ประมาทในศีลไม่ประมาทในการสวดมนต์ภาวนาคือไม่ประมาทในไตรสิกขาอันนี้คืออุดมคือมงคลการมีความเคารพไม่เย่อหยิ่งจองหองพระอาจารย์เห็นแล้วทุกคนมีความนอบน้อมถึงจะเป็นครูเป็นอาจารย์เกษียณแล้วแล้วก็นอบน้อมต่อครูบาอาจารย์กราบแล้วกราบอีกใช่ไหมแน่นี่บอกนอบน้อมด้วยเสียงกล้างดงามมากอนุโมทนา เราไม่เย่อหยิ่งเราไม่จองหองเป็นพ่อเรานับถือปูนพ่อเป็นลูกเรานับถือปูนลูกแต่พระอาจารย์ก็นับถือว่าผู้มีศีลมีธรรมอาจารย์ก็นับถือพ่อแม่ผู้เกิดก่อนผู้มีวัยวุฒิผู้มีพระคุณผู้มีอุปการะเราน้อมเข้าหากันเป็นครูซึ่งกันและกันต่อยอดความดีให้กันสรรเสริญกันในคุณงามความดีประเสริฐที่สุดและอนุโมทนา การยินดีในของที่มีอยู่เป็นคนกตัญญูกตเวทิตายินดีตามได้พอใจตามมีเรียกว่าอยู่ตามทางสายกลางนะอันไหนไม่มีก็เพียรหาเพิ่มให้มีที่มีแล้วก็อยู่ตามพอดีอนุโมทนา เราเป็นคนกตัญญูกตเวทิตาผู้ที่จะถวายทานอุทิศให้ญาติการฟังธรรมตามกาลเวลา หลังจากการสวดมนต์เนี่ยสมควรที่จะฟังธรรมเล็กๆน้อยๆนิดหน่อยก็ยังดีนะนั้นเราก็ได้ฟังแล้วขอสาธุหน่อย นี่คืออุดมมงคลนี่คือเหตุให้ถึงความเจริญการเป็นคนมีความอดทนเป็นคนว่าง่ายปวดขาที่จะเกิดพลิกแล้วพลิกอีกก็อดก็ทนก็ต้องทนให้ได้ไม่งั้นจะเสียหน้าสู้สู้สู้นี่เนี่ยอนุโมทนาเยี่ยมมากทุกท่านแล้วก็ว่าง่ายด้วยบอกกราบก็กราบบอกว่าก็ว่าบอกอนุโมทนาก็สาธุการหน่อย อ่าเห็นไหมว่าง่ายการละเห็นสมณะ ทัศนานุตตริยะทัศนะคือการเห็นนุตตริยะคือสิ่งที่ประเสริฐการเห็นที่ประเสริฐคือได้เห็นพระคุณเจ้าเห็นผ้าเหลืองธงชัยแห่งพระอรหันต์เห็นแล้วจิตเองก็เป็นบุญเป็นบุญอยู่แล้วเป็นบุญยิ่งขึ้นหากไม่เกิดบุญเห็นพระโอ้ยังยังยังก็เป็นกุศลเกิดขึ้นโอ้เห็นพระบริหารสุขมาแล้วเราไม่เห็นพระเห็นไหมการได้เห็นสมณะก็ได้เห็นแล้วได้ทัศนาแล้วสาธุการหน่อย การได้สนทนาธรรมตามกาลเวลา วันนี้พระคุณเจ้าขอสนทนาธรรมกับพ่อลุงนะลุงแหลมเป็นจังไดได้เสริมพระอาจารย์มีความสาธุมีความปีติบอ คิดนะว่าจะเห็นภาพแบบนี้ที่นี่ บ่ขาดคิดเนาะยิ้มพูดหันไปทางขุนนางป่านั่งยิ้มเพ้อๆอยู่เห็นไหมแน่ไปที่ไหนน่าเห็นไหม งามเป็นไอ้พองยิ้มบ่ได้ นี่เทวดาสั่นเห็นไหมคือตาฝาเขาบอกคือสีตาเขาโอ้แม่อยู่ตัวนี้นะวันนี้ทุกคนงามงามในศีลงามในธรรมอนุโมทนา ความเพียรเป็นเครื่องเผากิเลสอดทนพอสู้เผานั่งสู่ไปสวดไปเพียรไปเรากำลังเผากิเลสตอนนี้เรากำลังฝืนใจตัวเองที่ผ่านมาพระครูตามใจทั้งหมดเลย อยากกินกินอยากอยู่แน่ๆอยากเปิดเปิดเปิดกันให้เรามาฝืนใจตัวเองอยากดูอย่างนี้ แต่เราเพียรเผากิเลส ทุกท่านตอนนี้กำลังเผากิเลสอยู่ บางท่านก็เผาสงบระงับแล้วเย็นสบายไอ้ส่วนนี้ลงมาเนี่ยพอคนอีกกำลังเผาลุกลุกลุกโอ้ยปวดขาคิดได้เนี่ยบ่หามไม่บ่หามคิดได้แต่อย่าลุกหนีนะเปลี่ยนท่าอย่าเปลี่ยนใจเปลี่ยนท่าอย่าเปลี่ยนไปให้นั่งอยู่ที่เดิมเปลี่ยนท่าอย่าลุกไป อิริยาบถปวดก็เปลี่ยนได้ขออนุโมทนามีความเพียรเพื่อเผากิเลสแล้วสาธุ การประพฤติธรรมอันประเสริฐนี่แหละคือพรหมจรรย์ตอนนี้เรากำลังเป็นพรหมจรรย์เป็นพรหมผู้มีพรหมวิหารสี่เรากำลังปฏิบัติในพระธรรมอยู่สาธุการ การเห็นอริยสัจทั้งสี่ท่านก็ไปเพียรไปปฏิบัติเองก็เชื่อว่าวันนี้ทำดีปฏิบัติดีการข้างหน้าท่านทั้งหลายต้องได้เห็นอริยสัจทั้งสี่อย่างแน่นอนขอเพียงอย่าลดละความเพียรอนุโมทนา การทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานวันนี้เรามีความสงบระงับดับโมหะดับโทสะถ้าอยากพบพระนิพพานท่านทั้งหลายต้องไม่พาลตนเองแม้ด้วยความคิดคืออย่าคิดเบียดเบียนตนเองต้องคิดให้สบายใจไม่พาลตนเองแม้ด้วยความคิดไม่พาลคนอื่นแม้ด้วยคำพูดอย่าไปบอกห้ามพูดและท่านทั้งหลายจะพานพบพระนิพพานพระศาสดา ไม่พาลคนอื่นไม่พาลตัวเองด้วยกายวาจาใจเป็นคนที่สงบอยู่ท่านก็จะเป็นคนที่ดับ ความเร่าร้อน ดับความวุ่นวายท่านก็จะพบพระนิพพานของพระศาสดาอนุโมทนา ข้อสำคัญจิตของผู้ใดถูกโรคกระทำกระทบแล้วไม่หวั่นไหว โรคกระทำก็คือ ลาภยศสรรเสริญสุขเข้าหน่อง ขึ้นมือนะ อีกฝั่งหนึ่งก็คือเสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาเขาบอกคือเลยนะเป็นทุกข์ไป ถ้าแปดอย่างนี้มากระทบจิตใจแล้วไม่หวั่นไหว เขาหน่องก็บดีใจได้ลาภได้ยศถือเลขก็เฉยๆเลยนะซื้อเลขก็ถือก็เฉยๆเลยนะถ้ากระทบเขามาหายไปนู่นสมบัติไปที่นู่นไปตายอยู่คนนั้นเดี๋ยวเขาไปเด้อเสือ เอาเจอกันแล้วพันตายตอนนี้เป็นอยู่เรื่องตายก็จะว่ากันจะไปตายก็ไปเซ้ยไม่กระทบกันนะไม่นี่เยี่ยมมากเขาไปลักปลาอุ้ยเห็นตำตาเซ้ยกระทบดีตัวคนไปขาหายไปขาสู่ก็มือในปลาตัวเดียวเซ้ยเห็นนะนี่คือสุดยอดมงคลนะกระทบกระทั่งมันจะทดสอบผมก็เนี่ยไม่ได้ดีช่วยมือบาสนอถามเป็นยังว่าจมแห้งอยู่ก็ไม่ได้ว่าเข้าใจกระทบจิตไม่หวั่นไหวเด้อจิตเกษมสารจิตไม่มีกิเลสผู้ใดถึงอารมณ์กระทบแล้วพอวันไหวนั่นคือสุดยอดของมงคลที่กล่าวมาทั้งหมดสรุปที่ข้อนี้จิตของผู้ใด ผู้ใดก็คือผู้นั้นแหละผู้นั้นคือเรานี่แหละถูกโลกกระทำกระทบแล้วไม่หวั่นไหวไม่โศกเศร้ามีจิตปราศจากกิเลสอย่างทุลีและมีจิตอันเกษมสำราญสบายเสยบริเป็นปากของรู้เป็นห้องเหตุนี่โอ้ยย่องไปทั้งหมดอะไรว่าเข้าไปเข้าไปเป็นอย่างเสย ทำได้ไหมถ้าทำได้อนุโมทนาให้ตัวเองด้วยสาธุต้องสามครั้งสาธุ สาธุอนุโมทามิ เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายย่อมชื่นชมย่อมอนุโมทนาเรียกท่านทั้งหลายว่าเป็นผู้ไม่พ่ายแพ้ในที่ทั้งปวงจะอยู่ที่ไหนอยู่ที่ใดท่านก็จะเป็นผู้ชนะเพราะชนะใจตนเองเป็นคนแรกย่อมถึงความสวัสดีในที่ทุกสถานจะอยู่ที่นี่ไปเกิดที่ไหนจุติที่ใดมงคลทั้งสามสิบแปดความดีของดีในพุทธศาสนาอันสูงสุดนี้จะตามท่านไปยิ่งกว่าของดีในโลกนี้ทั้งหมดทั้งปวงดังนั้น มงคลสามสิบแปดนี้คือเหตุให้ถึงความเจริญเน้นย้ำขีดเส้นใต้วงเล็บมงคลสามสิบแปดนี้คือเหตุให้ถึงความเจริญอันเป็นมงคลอันเป็นอุดมสูงสุดของเทพยดาและมนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้นด้วยประการฉะนี้แล